ขนมปังมาแล้วนะแม่แม่ ดูสิดูสิ มาจากกรุงเทพอยุธยา เป็น FC ช้าง คนผัดไทยอยุธยาแม่คุณคนสวยโอ้เพลงนี้ดังมาก นี่มาแล้วแม่แม่ ระวังแต่ถุงพลาสติกเท่านั้นแหละ <laughs> งับเข้าทั้งถุงเลย มาแล้วนะครับมาแล้วครับ เนี่ยเขาชอบขนมปังเห็นไหม เนี่ยฝั่งนี้เอา ฝั่งนี้ก็กินขนมปังกันละ มาละมาละขนมปังมาละ มา ไม่ใช่จะอยู่ช้างเด็กนะอยู่ช้างใหญ่ก็กินเตียนเหมือนกัน เห็นไหม ฝั่งนี้ก็เป็นช้างแก่อายุเยอะแล้ว ก็ให้ประชาชนช่วยเลี้ยงนะครับ ให้ประชาชนช่วยเลี้ยง ขนมปังฝั่งนี้ก็ มา เนี่ยขนมปัง กินกินกินอร่อยอร่อย ดูสิ เป็นไง สวัสดีครับตั้ง สามท่านสี่ท่าน โอ้ย สงสัยขึ้นใหม่แล้วมั้งเนี่ย คนไม่ยอมเข้าเลย คนไม่ยอมเข้าเลยเนี่ย สวัสดีครับพี่ปลายฝนครับพี่ประนอมด้วยจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับสองท่านครับ สวัสดีครับทั้งสองท่าน มาให้อาหารน้องช้างหน่อยนะ มาให้อาหารน้องช้างหน่อย มาจ้ามาจ้ามาให้อาหารน้องช้างกันนะครับที่พะเนียดช้างหลวงอยุธยานะครับ มาครับมาครับ น้องช้างรออยู่ มัมมัม ขนมปังได้กล้วยได้นะใบกล้วยได้นะติดรถมาได้เลยนะครับ กล้วยสุก ใบตองกล้วยนะหยวกกล้วยได้หมดเลย รับไม่อั้น มาเป็นรถก็ได้จ้ะช้างเยอะอยู่นะครับ คนไหนอยากมาให้อาหารช้างให้น้องช้างมาได้นะครับ ที่ หมู่บ้านช้างพะเนียดหลวงอยุธยานะครับ หรือจะไปให้ที่วังช้างก็ได้นะครับ ไม่สร้อยใช่ไหม นี่ไม่สร้อย เอา ไม่สร้อยแอด เออ มันต้องแสดงหน่อยสิถึงจะน่ารักใช่ไหม กินหน่อยกินหน่อย กินหน่อยกินหน่อย
ไม่เมื่อกี้ นางคนเนี้ยเขาเอางวงแบบปัดสร้อยทิ้งอ่ะ แบบอย่าให้สร้อยนะอะไรเงี้ย
มาอีกขั้นหนึ่งแล้วอ้อยมาด้วย คนไหนมีต้นใบตองกล้วยก็เอามาได้นะใบตองกล้วยดีตัดเป็นก้านมาเลยเขาลูดปื๊ดลูดปื๊ดหยวกกล้วยก็ได้
เอาวิดีโอหรือว่าอะไร
ล้วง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  ขนมปัง
นี่มาถ่ายตรงนี้แหละครับมาเข้ามา
ขนมปังดี
มาเข้ามาเข้ามานี่
นะ
มานั่ง
ถ่ายกับช้างเร็วเขามาแล้วนะ พ่อโป่งก็พากอดเลยกอดเลยอ้าวแล้วได้กอดช้างแล้วอ้าวมายืนตำแหน่งที่ถ่าย
ไม่เป็นไร
ตากล้องเร็ว
ก่อนก่อน
มองมองไม่ต้องกลัว
ก่อนพี่สาวก่อน
อ่ะ
ก่อนก่อน
กด
เอาก่อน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 เอากอดดีๆ
เออ กอดกันกอดกันกอดกัน
รัวนะรัว
กอดดีๆเอาบนบนสูงบน บน
ผม
สวยบน
เนียนไหม
ตัวเลยได้ปะ
จับได้จ้า ไม่ต้องกลัวเขาไม่ต้องกลัวเขา
บนบนสูงบน บนกันบนสูงบน บนเนี่ยบน
เป็นไงเป็นไง
เอา
ให้รางวัลกันแล้ว
สวัสดีจ้าสวยสวัสดีจ้า
ให้รางวัลก่อน
สวัสดีครับโสภชามาแล้วจ้า วันนี้ตอนเย็นมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วเอาไทยอีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาตอนเย็นมาอีกแล้วเอาอ้อยมาแล้วอ้อยมาเป็นรถเลย
เดี๋ยวก็ยิ้มมันกับกูไอ้จ่างออกไป อยากจ่าง
โอ้ โหมาแล้วเนี่ยอ้อยมาเป็นรถเลยมาจากไหนครับเนี่ย นครหลวง
2 วันก็มา
โอ้นครหลวงก็ ผมเห็นป้ายอยู่นะทั้งเลยไปนี้ใช่ไหม อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ มาแล้วครับอ้อยมาแล้วเนี่ยคนไหนอยากให้ได้แบบนี้เอามาแบบนี้ได้นะ สวัสดีครับ
ก็ตัดมาเรื่อยเลย
โอ้อ่านมาเรื่อยเลย สวัสดีแม่สาว แฟมิลี่อ๋อ วันจักรีอ๋อแม่สาวแม่สาวอ๋อจำได้แล้วจำได้นึกอยู่ โสภัชชาแม่สาวจ้า
เดี๋ยวก่อนอ้อยตัด
อยู่อยุธยาจ้าตอนนี้
ซื้อกล้วยมาเต็มบ้าน
อ๋อมาเป็นรถคันรถเลยใช่ไหม
ผมไม่ทำอะไร
เอาให้หน่อยอ้าวให้ได้ให้ได้จ้าหนูให้ได้เลย เนี่ยไปหาพระโปงเนี่ยหาพระโปง ให้เป็นอันไปเลยอ้าว ให้เป็นอันเลย ไปเลย ให้เป็นอันไปเลย โอ้ยตอนเย็นมาเยอะแล้วอ้าวมันอ้าวให้แล้วเนี่ยให้อันนี้ก็ได้เนี่ย พี่ประนอมอยู่หัวใจพลังบวกเลยจ้ะ อ๋อวันนี้มามื้อเย็นตอนเย็น มา ยังอยู่มาได้จ้ามาได้จ้า โอ้ยมันมากวันเนี้ย วันเสาร์คนเยอะ อ้าว ได้ ต้นกล้วยไปให้ ช้างอันนั้นแหละช้าง น้องอะไรนะจ้ะ
ตัวนู้นเนี่ยไอ้ตัวนี้จับได้นี่มาเนี่ย อันนี้ ข้าวตัวนี้ลูกมานี่ตัว นานุอ่ะ
เชือกนั้นนะที่ตกมันที่ไปให้เชือกนู่นใช่ไหมแก้วเลยนะ
เอาไปนู่นครับไอ้เกี่ยว
โอ้แก้ว พายแก้วใช่ไหม
ครับ
แบ่งเอาแบ่งเอา ปูโป่งแบ่งเอาแบ่งไปให้ช้างนะ หลายเชือกหลายเชือก ของหวานของหวานของขบเคี้ยว ก็ห้ามกินเยอะแต่ก็ให้ต้องให้นะครับมันเป็นน้ำตาลเป็นให้พลังงาน
โอ้แต่ ไฟไหม้นะแต่ลุกน่าดูนะ โอ้ไฟไหม้ในสวนอ้อยนะลุกน่าดูเลยนะโอ้บอกไฟเยอะเลย
แบ่งกันละแบ่งกันละ แบ่งกันทางนี้ก็กินละมัมละ
ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ไม่ได้อยากเข้าไปไอ้ตัวนั้นตกมันอยู่
ต้องเชื่อไหม ช้างตกมันข้างใน เอาอยู่แถวๆนี้แหละ
ก็อยู่ดีๆ
ฝากไว้
มันน้ำมันยาว
ถ้าอยากให้ฝากไว้ควานเข้าไปได้อย่างเดียว ตกมัน อันตราย
แกตกอ่ะ 3-4 เดือน
พี่ประนอมสุดพี่ประนอมสุพุ่มอะไรนะ เสียดายนะปีนี้ไม่ได้กิน มะแช่อิ่มเหรออ๋อปีนี้ใช่ไหม ไปยังไม่ได้ไป ไม่เป็นไร สักวันหนึ่งก็มีโอกาสได้เจอกันอีก ตอนนี้อยู่กับช้าง แก่ คนเขาเอาของมาให้ช้างกินนะตอนนี้
ก็มันได้น้อย